ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แจงจะพาทุกคนไปดูรีวิวการขึ้นรถนครชัยแอร์แบบใหม่ครั้งแรกค่ะ เนื่องจากในประมาณเดือนสิงหาที่ผ่านมานะคะ เราได้ทำการกลับบ้านที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะ แล้วก็ที่มันว้าวมากๆเลยก็คือ เฮ้ย เดี๋ยวนี้รถมันเปลี่ยนไปแล้วเหรอ ก็เลยอยากจะมาแชร์ทุกคนนะคะว่ารถที่เราขึ้นเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะ เพื่อเพื่อนๆจะลองไปใช้บริการกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ไปเลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่นครชัยแอร์
ใครที่ยังไม่ได้กินข้าวมาไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่าที่นี่เขามีทั้งเซเว่นแล้วก็มีศูนย์อาหารด้วยค่ะ
ทุกคนพนักงานเขาบอกว่าสามารถยืนที่เราแคปหน้าจอเนี่ยขึ้นรถเลยก็ได้นะ หรือว่าจะมาปริ้นตั๋วที่เครื่องก็ได้เดี๋ยวลองมาปริ้นตั๋วกันดู
ทุกคนคะเราได้ทำการจองตั๋วผ่านเว็บไซต์มาก่อนหน้านี้แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะมีตั๋วแล้วนะ แล้วเราก็จะสามารถพิมพ์ตั๋วจากเครื่องนี้ได้เลย โดยใช้รหัสอ้างอิงหรือเลขที่ตั๋ว หรือจะเป็นการสแกนบาร์โค้ดก็ได้ หลังจากที่กดค้นหาเรียบร้อยแล้วนะ จะมีปุ่มนะคะให้กดปริ้นแล้วเราก็กดไปแล้ว แล้วเราก็รอทำการปริ้นตั๋วออกมานะ แต่ว่าเครื่องมันไม่ยอมปริ้นค่ะทุกคนก็คือไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรก็คือเครื่องมันอาจจะ error หรือ hang หรืออะไรไม่ทราบแหละ สรุปว่าเราไม่สามารถปริ้นตั๋วได้นะจ๊ะ
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอามือถือไปโชว์ตอนขึ้นรถนะคะไป ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ได้ยาแก้เมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งรอข้างในกันค่ะ
ข้างในนี้ก็จะมีพื้นที่ที่เป็นห้องแอร์นะ ใครที่ขี้ร้อนเนี่ยเข้ามานั่งในนี้ได้เลย และรอไม่นานนะคะ เราก็ต้องขึ้นรถกันซะแล้ว
1A ค่ะ นี่อันนี้ก็เป็นรถของเรานะคะ 1A ค่ะ
นี่ตอนนี้เราก็ขึ้นรถมาแล้วนะ รถก็จะเป็นแถวที่นั่งที่ไม่ติดกันเลย มีทั้งหมด 4 แถวนะคะทุกคน แล้วก็โชคดีมากเลยที่เราเลือกแถว 1A นะ ก็คืออยู่หน้าสุดเลยจ้า แล้วก็ยืดขาแบบสบายมาก สบายสุดๆ และเก้าอี้นะคะ ก็ยังสามารถกดปุ่มนวดได้นี่ กดจากปุ่ม 2 ปุ่มเขียวด้านล่างได้เลย ในส่วนของหน้าจอนะคะ ก็จะมีความบันเทิงให้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์วิทยุเกมดูหนังฟังเพลงนะคะ ส่วนเราไม่ได้ฟังอะไรเลยจ้า เพราะว่านอนยาวเลยค่ะ และบนรถก็จะมีถุงวิเศษนี่เลย ก็จะมีนี่จะเป็นผ้าสำหรับเช็ดมือนะคะ แล้วก็มีน้ำดื่ม1ขวดจ้า เป็นน้ำดื่มยี่ห้อซิงค์นั่นเอง แล้วก็มีอะไรอีกนะ และนี่คือขนมค้าไก่ยี่ห้อโลตัสค่ะ แล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นก็ยังมีอีก มีน้ำผลไม้มาลี1และนมถั่วเหลืองอีก1จ้า ก็คืออิ่มแน่นอน ส่วนห้องน้ำนะเราไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เดินเข้าไปเข้าเลย ก็จะอยู่ท้ายสุดของรถนะคะ เหมือนรถคันอื่นๆทั่วไปเนาะ และขาดไม่ได้นะคะ ในตอนกลางคืนแบบนี้ก็คือผ้าห่มนั่นเอง แต่ขอบอกก่อนนะว่าผ้าห่มมันก็ไม่ได้แบบว่าหนาอะไรมากมาย มันก็จะเป็นผ้าห่มบางๆนั่นแหละ ถ้าใครขี้หนาวนะ ก็อยากจะให้ใส่เสื้อกันหนาว พกเสื้อกันหนาวมาใส่กันด้วยนะคะ ก็จะได้ไม่หนาวเนาะ แกเอ้ยยังไม่หมดยังมีแซนด์วิชอีกจ้า อยากจะบอกนะว่าอันเนี้ยอร่อยใครหิวก็คือกินรองท้องได้เลยนะคะ ลืมบอกไปอย่าลืมรัดเข็มขัดนะเพื่อความปลอดภัย แล้วก็สามารถปรับเบาะนะคะ ด้านข้างๆนี้ได้เลยกดค้างนะทุกคนเราก็จะสามารถเหยียดขาได้แบบสบายมากเอนเบาะไปเลยนอนไปเลยจ้า จบไปแล้วค่ะกับการรีวิวการนั่งรถทัวร์นครชัยแอร์แบบใหม่นะคะ กับจังหวัดอุตรดิตถ์นั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆชอบกันไหมคะก็สำหรับใครที่อยากจะนั่งรถทัวร์ของนครชัยแอร์นะคะ ก็สามารถจองตั๋วได้ที่หมายเลข call center 1624 ค่ะ หรือจะสำรองที่นั่งผ่านเว็บไซต์ก็ได้นะคะ ก็เดี๋ยวจะปักลิงก์นะคะ ไว้ให้ที่ด้านล่างตรงนี้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปของเราก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย